ดูดูให้ดี
มีแล้วให้ดูใครไม่ใช่พวกเราไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ให้ดู
เฮ้ สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่อง Dodee Style วันนี้นะครับโดก็จะมารีวิวกระเป๋าใบหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็คือกระเป๋าใบนี้นั่นเองตึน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 ชื่อรุ่นว่า Gucci Globe Trotter Beauty Case นั่นก็คือน้องใบนี้นะครับผมเป็นชื่อที่อ่านยากมากๆเลยนะจริงๆนะ Gucci Globe Trotter Beauty Case จะบอกว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ย นางมา collab กันระหว่าง Gucci กับ Globe Trotter นะ <laughs> ซึ่งแบรนด์ Globe Trotter เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่สร้างกระเป๋าลอล่ากระเป๋าเดินทางกระเป๋าใดๆก็ที่มันเป็นกล่องกล่องอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เขาก็เอามา collab กัน แล้วก็กลายเป็นรุ่นนี้ขึ้นมา ซึ่งใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ rare item มากๆ เพราะว่าดาราในเมืองไทยเนี่ยใช้เยอะมาก แล้วก็หายากมากๆ ซึ่งตอนแรกตอนที่เขาออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบ ใบนี้หาไม่ได้เลย เดินไปช็อปไหนก็หาไม่ได้ ไม่มีของ แต่ตอนนี้ในช็อปเดินหาได้เลยนะครับผม หาได้ง่ายๆแล้วนะตอนนี้ สวยมากๆ เดี๋ยวเรามาดู detail กันนะครับว่าน้องใบนี้ detail เป็นยังไง มีความพิเศษยังไง เช็ดก่อนกระเป๋าใช้งาน และอย่าไปเครียดกับกระเป๋ากระเป๋าเราซื้อมาใช้งานเลยไม่ต้องไปแบบประคบประหงมมันเหมือนลูกไม่ต้องขนาดนั้น ซื้อมาใช้งานนะฮะ
นี้ใบนี้ตั้งไว้ที่ไหนคะ
หัวเตียงตลอดไม่เคยเอาไปใช้เลยนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดู detail กันนะ <coughs> ตัวเขาจะเป็นกล่องแข็งๆเลย
วัสดุของใบนี้นะครับผมเป็น canvas ลาย monogram ทั้งใบนะฮะ ให้ดูโดยรอบเนาะ
เป็นทรงที่ฮิตมากๆนะตอนนี้คือถ้าเกิดถือไปช็อปไหนก็คือปังอ่ะ
อะไหล่เป็น silver hardware ครับ สวยงามมาก หมุดทุกจุดเป็นสีเงินหมดเลยนะครับผม ด้วยมองว่าถ้าเกิดเป็นสีเงินนะครับ มันจะดีต่อการใช้งานมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสีทองเนี่ย มันจะเกิดอาการ fade ได้ แต่สีเงินนี่ก็คือยังไงก็จะเป็นสีเงินนะฮะ
อ่าใบนี้นะครับ ความพิเศษก็คือตรงนี้ด้วย หูจับของนางจะเป็น bamboo เป็นไม้ไผ่ bamboo นะ ซึ่งมันเป็นจุดเด่นของกุชชี่เลย แข็งแรงมากๆ เดี๋ยวให้ดูภายในแล้วกันเนาะ เวลาเปิดเปิดแบบนี้นะ อ่าได้ยินแล้วก็ฟินเลยนะ ภายในมีสายจ้า ดูดิไม่เคยใช้สายเลยอะ ตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยใช้สายถืออย่างเดียวเลย
ภายในก็จะโล่งๆแบบนี้เลยครับ ไม่มีช่อง pocket อะไรนะฮะ หมุดทุกจุดนะครับผม หมุดทุกจุดตอกมาแข็งแรงมากๆ สวยเลยครับ
แบรนด์แซมอยู่ตรงนี้ ดี ซี อยู่ข้างหลังนะครับผม ภายในสะอาดแบบนี้ภายในสะอาดแบบนี้กูขายของอยู่ใช่ไหม ภายในก็กว้างๆแบบนี้นะครับผมสามารถใส่ของได้มากมายใส่โทรศัพท์ได้ประมาณ
แปดเก้าสิบ
ยี่สิบเครื่องเลยทีเดียว ถ้าเกิดวัดด้วยเรื่องเงินก็น่าจะใส่เงินได้ประมาณสองล้านบาท
สำหรับใครที่สมบัติเยอะๆนะครับโดนแนะนำนี้เลยครับ กุญแจครับผม มีมาให้ด้วยนะ เอาไว้ใส่เงินสักยี่สิบล้าน แล้วก็ล็อกเก็บเอาไว้แบบนี้ อ่า เรียบร้อยครับผม มีประโยชน์มากๆ
ดีอยู่อย่างนะใบเนี้ยเวลาปิดมันไม่เสียงดังแบบหนวกหูนะครับเวลาปิดมันจะแบบฟังนะ เนี่ย เนี่ยปิดแล้ว ล็อกแล้วเห็นปะ ถ้าเป็นของปลอมมันจะไม่มีเสียงแบบนี้ครับผมของปลอมมันจะมีเสียงดังแกลกเลยก็ประมาณนี้แล้วก็สามารถใส่สายได้เดี๋ยวใส่สายให้ดูดีกว่า
สายสามารถปรับระดับได้นะครับผม ปรับได้ถึงสามระดับเลยทีเดียวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กตัวใหญ่หรือผู้ชายตัวเล็กตัวใหญ่สามารถสะพายได้แน่นอนนะฮะ ในส่วนของตะขอนะครับผมจะต้องปั๊มกุชชี่นะครับผม ถ้าเกิดไม่ปั๊มนะ ตีไว้ได้เลยว่า ปลอมแน่นอน ใส่สายให้ดูดีกว่า
นี่จ้ะ นี่ใส่แล้วประมาณนี้อ่ะดูอันนี้ให้ดูก่อนอุ้ยหลุดแล้ว ใส่แล้วประมาณนี้นะครับ เห็นไหม มันเท่มากๆเลยนะเอาจริงๆ ใบนี้ถือว่าเป็นใบที่โดชอบมากๆแล้วก็รักมากๆเลยแล้วก็ คิดว่า น่าจะยังไม่ขายตอนนี้มัน
มีคนให้สองแสน
ก็เอาไปเถอะครับ เชื่อว่าน่าจะดูแลได้ดีกว่าโด และหลายคนอาจจะอยากรู้ราคาแล้วว่าน้องออกช็อปเท่าไหร่นะครับผม ออกช็อปใบนี้นะครับออกช็อปใหม่ๆนะตอนนี้อยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับผมในเมืองไทยไม่แพงครับใบนี้ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใบนี้ใช้งานได้จริงใช้งานได้ทุกวัน everyday look ได้นะครับผม อาโดฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับน้อง Gucci Globe Trotter Beauty Case ใบนี้แล้วกันนะครับผมหาซื้อได้ในช็อป Gucci ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม อี พี หน้าโดจะเอากระเป๋าใบไหนมารีวิวจะแรขนาดไหนจะสวยขนาดไหนแล้วก็จะฮิตขนาดไหนนะครับผมยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับอะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ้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 งด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ดูดูให้ดี มีอะไรให้ดู ใครไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราเราไม่ให้ดู
เย้